สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมนำพระพุทธชินราชนะครับ อินโดจีน ไม่มีปั๊มนะครับ ลักษณะของพระหน้าพระก็จะประมาณนี้ครับ หน้าพระ เนื้อจะออกลักษณะนี้ครับ บัวดูชัดนะครับ คือเขาเรียกสังฆติยาวครับ พิมพ์สังฆติยาวสังฆติด้านหน้าเนี่ย จะมาที่มือเลยครับ จะลงยาวมาที่มือ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย จะลงมาที่ฐานบัวเลยครับ จดฐานบัว ใต้ฐานเนี่ย จะไม่มีปั๊มนะแต่มีรอยตะไบเนี่ย มีรอยตะไบแบบนี้ มองไม่ค่อยชัดนะ ลักษณะเนี่ยเป็นรอยตะไบนะ มีรอยตะไบนะครับตะไบหยาบ ใต้ฐานจะไม่มีปั๊มแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีซุ้มนะครับมีเส้นซุ้มมีลายกระหนกด้านนอก หน้าจมูกปากชัดนะครับ ลักษณะก็จะเป็นนั่งขัดสมาธิมือฝาวางที่เข่า แล้วก็ เนื้อจะเป็น เนื้อลักษณะแบบนี้นะ คือผมจะให้ท่านที่ ดูแล้วว่ามันผ่านนะครับดูแล้วผ่านดูแล้วชอบดูแล้วอยากได้ คือผมเปิดราคา ที่ 8,000 นะครับ เนี่ย 8,000 ดูให้ชอบดูให้ผ่านนะครับ อินโดจีนไม่มี ใต้ฐานไม่มี ปั๊มโค้ดนะครับอินโดจีนแต่มีรอยตะไบ 8,000 บาทครับองค์นี้ เปิดราคา 8,000 บาทใครสนใจติดต่อ ID Line 0996548794 นะครับ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชม ขอช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ